เฮ้ยเราเจอน้องกวางนะทุกคน มันเดินอยู่ในเต็นท์เลยนะ ถึงว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าวังกวางเนอะ เพราะมีกวางจริงด้วยนะ ตัวตัวใหญ่มากเลยอะ ตัวมันผมไม่คิดว่ากวางมันจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะ ตัวมันจะเท่าลูกวัว
And swallow my pride and admit that my life was
โอเคครับทุกคนผมก็กำลังจะเดินทางไปที่ผาหมากดูกนะ นี่ก็คือระหว่างทางนะ มันก็เป็นทางแบบเรียบๆสบายๆนะครับ ผมอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ แต่งเสื้อ ใส่เสื้อหนาวอะไร ใส่หมวกอะไรพร้อมเลย เอาถุงมือมาด้วย เอาถุงถุงมือถุงเท้ามาใส่รองเท้าบูทเรียบร้อยนะครับ ระยะทางจากตรงนี้จากที่พักนะครับ ไปถึงผาหมากดูกน่าจะประมาณ สองจุดห้า โลนะครับ แล้วก็ขากลับอีก สองจุดห้า ก็จะเป็นรวมทั้งหมด ห้า โลนะ โอเค ตอนนี้ สี่โมงสี่สิบ นะครับ ไปกลับน่าจะ ไม่น่ามืดมากเนอะ โอเค น่าจะทันอยู่แหละ แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะทันพระอาทิตย์ตกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเดินขึ้นมา มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า เมื่อวานพระอาทิตย์ตกตอนประมาณ ห้าโมงสี่สิบ นะ ผมมีเวลาชั่วโมงหนึ่ง นะครับ ก็ น่าจะหวังว่าพระอาทิตย์จะตกช้าหน่อยหน่อยนะครับ ให้มันตกช้าหน่อย นะ ผมจะได้ไปทัน โอเค งั้นเดี๋ยว ผมจะเดินไปเรื่อยนะทุกคน แล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศในระหว่างทางให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ
Even when it's awful, still easier than committing to face you might be missing and do the harder work of fixing all of the broken pieces out of place. Oh, nothing's easy, but you gotta believe me. You'll never truly be alone. It's okay to ask for help.
นี่เป็นบรรยากาศของผาหมากดูกนะครับ ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับ ก็จะมีต้นสนนะครับ แล้วก็เป็นหน้าผา นะครับ เรามานั่งดูพระอาทิตย์ตก ผมบอกเลยว่าถ้าเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยค่อนข้างฟิน นะครับ เพราะว่าดูในกล้องอ่ะ แสงมันไม่ได้เท่ากับตาเราอะเนอะ เราก็จะดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันนะทุกคนนะ
It was the final scene. No need to intervene on this day. It's like days of old.
I count to twenty-one. Red roses by the ton, I like it when I don't know. When I can only see. Well, bigger things are free. Someday we'll believe it's all true. Nobody can deny. You never know when things will follow. That road will go on. I like it better when there are no signs telling me where to. Don't go, don't dare. When I can only see. Well, bigger things are free. And someday we'll believe it's all true. Well, I don't see no signs. Well, it's true.
ครับก็ทุกคนตอนนี้เป็นเช้าของวันที่สองนะ ผมยังอยู่ในเต็นท์อยู่ ตอนนี้มันประมาณเกือบตีห้าแล้วนะครับ ตีสี่กว่าใกล้ตีห้าแล้ว ก็จริงๆเขาจะต้องออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับทางเจ้าหน้าที่ตอนตีห้านะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเราเดินกันประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด กิโลได้นะครับ ทั้งหมดทั้งวันเลยนะ เพราะฉะนั้นว่าวันนี้ตอนเช้าเนี่ยผมน่าจะไม่ได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น บอกว่าเมื่อคืนมันหนาว หนาวมาก ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ ผมก็ใส่เสื้อสองตัวนะ อากาศเย็นมากนะครับ ตอนแรกว่าจะดูดาวด้วยนะ <laughs> สักประมาณ สามสี่ ทุ่มว่าจะตื่นมาดูดาวแต่มันไม่ไหวแล้วนะครับ คือมันเย็นจัดต้องอยู่ในเต็นท์อย่างเดียวเลย แต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้นะ จะพยายามถ่ายรูปมาให้ได้ โอเคครับทุกคนเราอยู่ที่เช้าของวันที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปหาอะไรกินนะ ก็คือด้านหลังนู้นนะครับนู่นที่เห็นเต็นท์ตรงเยอะๆที่มีคนเดินอยู่ตรงนั้นนะครับ มันจะเป็นโซนที่มีอาหารขายนะครับ ส่วนราคาอาหารนะครับ ก็น่าจะแพงกว่าข้างล่างนิดๆหน่อยๆเนอะก็คือถ้าเป็นอาหารจานเดียวอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทเนอะน้ำขวดหนึ่งก็อยู่ประมาณ สามสิบ ถ้าเป็นพวกโอวัลตินหรือว่ากาแฟร้อน หรือว่าจะเป็นพวกน้ำเต้าหู้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทต่อแก้วหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ผมนอน <laughs> บอกว่าเมื่อคืนนี้จะจะเล่าเรื่องประสบการณ์การนอนที่ภูกระดึงคืนแรกให้ฟังนะครับผมจะบอกว่ามันหนาวมากนะทุกคน คือถ้าคุณจะมาเนี่ยคุณต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมานะครับ เพราะว่ามันมันหนาวมากมันเย็นมากนะ แล้วก็คือที่นี่เขาก็จะมีพวกผ้าห่ม มีพวกที่ปูนอน หรือว่าจะเป็นพวกแบบเอ่อถุงนอนนะครับ ให้เช่านะครับ มันก็ช่วยมันก็ช่วยนะ แต่ว่าเสื้อกันหนาวแหละดีสุดนะครับ เอาเสื้อหนาวหนาๆมาเนอะตอนนี้เนี่ยประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ อาหารเช้าวันนี้นะครับ โจ๊กหมูใส่ไข่ ดูจากความร้อน ทุกคนเช้าๆนี่ผมกินโจ๊กหมูก็สุดยอดแล้วนะ เนี่ย คืออากาศมันเย็นเนอะกินโจ๊กร้อนๆนะครับ ใส่ไข่หน่อยเนาะบอกเลยว่าฟินครับ อร่อยมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินลุยผากัน โอเค ผมขอกินก่อน ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อาบน้ำกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเช้าวันที่สองนะครับ เรากำลังจะเดินไป เออผมว่าจะไปชาร์จแบตก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะไปเก็บตามหน้าผาต่างๆนะครับ โอเค อากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสดใสนะครับ มีลมเย็นๆเนอะแต่ว่าแดดแรงหน่อยนะครับ ผมก็เตรียมกระเป๋ามาหนึ่งใบนะครับ ที่จะใช้เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเสื้อกันหนาวด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้น่าจะเดินเสร็จเนี่ยน่าจะช่วงมืดๆเลยนะครับ ก็เลยเอาเสื้อกันหนาวเอาหมวกอะไรมาเรียบร้อยเลยนะครับ เตรียมตัวจะได้ไม่จะได้ไม่เป็นหวัดเนอะโอเค เดี๋ยวผมเก็บภาพระหว่างทางให้นะทุกคนนะ ไป
Such a chameleon, guess your cover's out again. Feeling not so wonderful, and your world just ain't so colorful. Well, there's no place to hide with a thought like I might be found out. Ooh, are you in your disguise? And if you are, say you are, and I will love you.
Such a chameleon, guess your cover's out. Your face has lost its confidence, words not making any sense. Well, there's
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ออกเดินทางอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ จุดมุ่งหมายแรกของผมก็คือจะไปที่น้ำตกนะครับ น้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ แล้วก็ปลายทางของวันนี้นะครับ ใช้ระยะเวลาเดินอ่ะใช้ระยะทางประมาณ เก้า กิโล ไปกลับก็ สิบแปด นะครับ ปลายทางก็คือผาหล่มสัก แล้วก็เป้าหมายสูงสุดของวันนี้ก็คือไปดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสักนะทุกคนนะ โอเค ทางเดิมก็จะไม่ไม่มีแบบทางเป็นเนินนะ เป็นแบบทางลาบธรรมดานะครับ โอเค ผมจะเดินไปเรื่อยนะ ไม่รู้ว่าจะไปถึงกี่โมงนะทุกคน แล้วถ้าโชคดีเราอาจจะได้ดูใบเมเปิลสีแดงด้วยนะ
Such a chameleon, guess your cover's out. Found something else to blame. Well, every reason's just the same. How we all like to hide, step away.
เขามีป้ายระวังช้างด้วย
Illusion. Ooh, are you in your
นี่น่าจะใกล้ถึงน้ำตกแล้ว
you are, say you are, and I will
ร้อยเมตร
love you. Well, there's no place to hide with a thought like I might be found out. Ooh, are you in your disguise? And if you are, say you are, and I will love you. And I will love you.
นี่เขาบอกว่าอีกร้อยเมตรจะเจอน้ำตกนะทุกคน แต่ผมเนี่ยไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยนะ หรือจะเป็นแบบที่ <laughs> ป้าร้านขายของเขาพูดนะ ว่าน้ำไม่มีแล้ว
I thought it was better to wallow and swallow my pride and admit that my life was feeling so hollow and I couldn't handle it. So I called a couple of friends and a caring specialist, and I talked through all of my problems till they started to shrink a bit. Well, nothing's easy, but you gotta believe me. You'll never truly be alone. It's okay to ask for help. Don't need to fix it all by yourself. It's okay to find a friend to lean on and talk it out. Talk it out.
ทุกคนผมมาถึงน้ำตกถ้ำใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าผมเดินมาผิดทางนะครับ นู่นข้างล่างนู่นใบเมเปิลสีแดงเต็มเลยนะ ซึ่งผมมาอยู่ข้างบน มาอยู่ตรงต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำก็จะไม่มีใบเมเปิลเลยนะนี่ ที่ผมอยู่นะครับ จะไม่มีใบเมเปิลเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นต้นน้ำนะ น้ำจากข้างบนก็จะไหลลงไปสู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าอย่างที่คุณป้าร้านค้าเขาบอกนะครับ ว่าช่วงนี้น้ำน้อยนะครับแต่ข้างล่างใบเมเปิลสวยมากทุกคนดูสิ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างกันนะไป
Fixing all of the broken pieces out of place. Oh, well, nothing's easy, but you gotta believe me. You'll never truly be alone. It's okay to ask for help. Don't need to fix it all by yourself. It's okay to find a friend to lean on and talk it out. Talk it out. It's okay to ask for help instead of holding on to how you felt. So don't be afraid to go on and reach out.
ครับผมมาถึงแล้วนะทุกคนข้างหลังผมนี่เลยนะครับ ใบเมเปิลสีแดงนะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่น้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ บรรยากาศรอบๆค่อนข้างที่จะเย็นแล้วก็สวยมากนะครับ มันเป็นสีแดงตัดกับสีเขียวเนอะนี่ผมให้ดูไกลๆอันนั้นคือทางที่เราลงมานะครับ เราลงมาจากข้างบนนู้นเนอะมันจะมีคนเดินอยู่เลยนะครับ ก็นั่งพักได้เรื่อยๆนะจริงๆถ้ามีข้าวมานั่งกินก็ได้นะทุกคนคือ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออ คุ้มอะกับที่มานะครับ มันสวย ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบเป็นแบบข้างหลังผมนี่เห็นไหม คือถึงแม้ว่าน้ำมันจะน้อยนะครับ แต่ว่าใบเมเปิลมันก็มีอยู่เยอะมากนะครับ เยอะจนแบบพื้นที่ตรงนี้แทบเป็นสีแดงปนสีเขียวของต้นไม้ แล้วก็มีมอสขึ้นตามหิน บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะครับ
Such a chameleon, guess your cover's out again. Feeling not so wonderful, and your world just ain't so colorful. Well, there's no place to hide with a thought like I might be found out. Ooh, are you in your disguise? And if you are, say you are, and I will love you. Such a chameleon, guess your cover's out. Your face has lost its confidence, words not making any sense. Well, there's no place to hide when you shy away inside the same old story. Ooh, are you in your disguise? And if you are, say you are, and I will love you. And I will love you.